มาออกแล้ว ขณะนี้ซีโรวินเป็นตัวนำ โชคชูชัยเป็นตัวที่สองถัดไปเป็นบัลลังก์ทองไปสี่โชคชูชัยเป็นตัวนำซีโรวินเป็นตัวที่สองบัลลังก์ทองที่สามถัดไปเป็นหนุ่มชาวดิน หนุ่มสองเมืองและแฟร์เพลย์ไปสามโชคชูชัยยังเป็นตัวนำบัลลังก์ทองเป็นตัวที่สองซีโรวินที่สาม ถัด ที่โค้งไปสิบจอกทางตรงขณะนี้โชคชูชัยเป็นตัวนำบัลลังก์ทองเป็นตัวที่สองซีโรวินที่สาม ถัดไปเป็นแฟร์เพลย์ ขณะนี้โชคชูชัยเป็นตัวขณะนี้บัลลังก์ทองได้นอกผางมาเป็นตัวนำแล้วบัลลังก์ทองเป็นตัวนำโชคชูชัยเป็นตัวที่สองซีโรวินที่สาม ผลการแข่งในเที่ยวที่เก้า บัลลังก์ทองหมายเลขห้าชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีแปดจุดห้าสองวินาที โชคชูชัยหมายเลขสามกชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีแปดจุดหกเจ็ดวินาที ซีโร่วินหมายเลขสองชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีแปดจุดเจ็ดแปดวินาที